7 ความเชื่อเกี่ยวกับป่าช้าของประเทศไทย อันดับที่ 7 ห้ามพูดเล่นหรือท้าทาย คนโบราณเชื่อว่าหากลบหลู่หรือท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็น อาจโดนเอาคืน หรือมีของแปลกๆตามกลับบ้าน อันดับที่ 6 ห้ามอยู่แถวนั้นหลังพระอาทิตย์ตก เพราะเชื่อว่าเป็นเวลาของวิญญาณที่จะเริ่มออกมาเร่ร่อน และอาจไม่ได้กลับไปคนเดียว อันดับที่ 5 ผีกระสือกับผีกระหังชอบวนเวียนแถวนั้น โดยเฉพาะตามหมู่บ้านห่างไกล คนเชื่อว่าสองผีนี้มักออกหากินกลางคืนแถวป่าช้า อันดับที่ 4 เจอของดีแค่ไหนก็อย่าหยิบกลับ เพราะของในป่าช้า หลายคนเชื่อว่ามีเจ้าของเป็นผี และบางครั้งอาจจะหมายถึงผีอยากเอาไปเป็นตัวตายตัวแทน อันดับที่ 3 ดินป่าช้าแรงที่สุด โดยเฉพาะดินใต้โลง เชื่อกันว่าใช้ทำของขลังสายดำได้แรงที่สุด เพราะดูดพลังวิญญาณไว้ อันดับที่ 2 เสียงเปรตยามค่ำ คนบางพื้นที่เชื่อว่าหากได้ยินเสียงโหยหวนตอนดึก นั่นอาจเป็นเสียงของเปรตที่หิวโหยจากบาปกรรม และอันดับที่ 1 ป่าช้าดูเงียบ แต่ไม่เคยว่างเปล่า แม้จะไม่มีคน แต่หลายคนเชื่อว่ามีบางสิ่งที่ยังอยู่ตรงนั้นเสมอ แค่เราไม่เห็นเท่านั้นเอง แล้วคุณกลัวอันไหนที่สุดใน